เหมือนที่บอกเธอให้ขาแค่พี่ชาย แต่เลิศมาไกล ให้กลับใจยังไงแล้วเธอ คิดเสมอมา ด้วยวาจาและท่าทีของเธอ ทุกครั้งที่เจอทุกการกระทำมันยังไม่เข้าใจ ใจพี่ชายที่ไหนกัน สวัสดีครับท่านผู้ชมครับบ้านเพลงทุ่งสงนะครับอีกคลิปหนึ่งครับแน่นอนนะครับเหมือนเดิมนะครับวันนี้เรามาทำเพลงอีกแล้วนะครับวันนี้ผมได้โจทย์มานะครับซึ่งลูกค้าให้โจทย์มา จะเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวไปติดตามกันครับ โจทย์คือแค่พี่ชายนะครับทีนี้ผมเองก็ต้องมาจินตนาการนะครับแล้วก็ มาเล่าว่าทำไม ถึงแค่พี่ชายนะครับมันเจือปนด้วยความรู้สึกอะไรบ้างมันต้องผ่านเหตุการณ์อะไรบ้างที่จริงความรู้สึกพี่ชายเป็นเป็นเรื่องปกตินะครับถ้า ย้ำนะครับถ้าความรู้สึกนั้นมันเป็นมาตั้งแต่ต้น แต่ถ้าไม่ใช่นะ ความสัมพันธ์ตั้งแต่ต้นเนี่ยเรื่องราวที่มันเดินมาเนี่ย มันทำให้ คนสองคนเนี่ย มินเม มินเมในที่นี้ก็หมายถึงว่าตกลงเป็นอะไรกันนะเป็นแฟนเป็นคนรักเป็นคนรู้ใจก็แล้วแต่จะกำจัดความนะครับแต่ที่สุดเนี่ยความรู้สึกที่เขาไม่อยากแบกรับ และก็ได้รับนะครับทั้งที่ไม่อยากก็คือ แค่พี่ชายครับ ยืนอยู่ตรงหน้า แต่ดันคว้ามาไม่ได้ กับเรื่องของใจ บังคับกันไม่ได้จริงๆอยู่ห่างแค่ว่า พยายามทำแล้วทุกสิ่ง แต่ความเป็นจริง มันไกลเกินใจจะคว้า มันมีประเด็น เรื่องที่เห็นถึงเป็นอย่างนี้ ฉันคงเข้าใจดีแต่เธอไม่เคยจะมีทีท่า ไม่รักไม่ตรี ไม่ใยดีมาก่อนนะ ฉันเลยเข้าใจว่า เรามันจะเป็นไปได้ เหมือนจีบาเธอให้ขาแค่พี่ชาย แต่เลิศมาไกล ให้กลับใจยังไงแล้วเธอ คิดเสมอมา ด้วยวาจาและท่าทีของเธอ ทุกครั้งที่เจอทุกการกระทำมันยังไม่เข้าใจ ใจพี่ชายที่ไหนกัน ในยาสายตา ที่เธอมองมาที่ฉัน มันคืออะไรกัน กับวันเวลาที่ผ่าน ก็กว่าจะถึงวันนี้ ไม่รู้กี่ทีที่เรามองกัน ทุกการสื่อสาร ทำไมมองกันแบบแฟน แล้วว่าเมื่อที่มา เธอให้ค่าแค่พี่ชาย แต่เลิศมาไกล ให้กลับใจยังไงแล้วเธอ คิดเสมอมา ด้วยวาจาและท่าทีของเธอ ทุกครั้งที่เจอทุกการกระทำมันยังไม่เข้าใจ ใช่ไม่ใช่ที่ไหนกัน สนใจให้กับบ้านเพลงทุ่งสง ไม่ว่าจะเป็นการเขียนเนื้อเพลงนะครับการเรียบเรียงดนตรีนะครับแล้วก็การทำงานเพลง ครบรูปแบบเต็มรูปแบบนะฮะเต็มรูปแบบโทษทีก็สามารถที่จะ inbox ก็ทักทายกันได้ทั้งในใต้คลิปก็ได้นะครับหรือว่าในเพจ แล้วก็ใน Facebook นะครับบ้านเพลงทุ่งสงนะครับทักทายกันเข้ามาได้นะครับสำหรับท่านที่สนใจ อย่าลืมนะครับสนใจที่จะร่วมงานกับเรานะครับสนใจให้เราท่านมีเพลงอยู่แล้วก็ทำได้นะครับท่านยังไม่มีก็ สนใจให้เราทำให้ก็เราก็ยินดีนะครับวันนี้ท้ายคลิปนะครับฝากเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็ดิ่งติดตามนะครับคลิปของทุกคลิปของบ้านเพลงทุ่งสงนะครับ support พวกเราให้พวกเราได้อยู่กันนานๆด้วยนะครับวันนี้ลาแล้วครับสวัสดีครับ